การปรับคณะรัฐมนตรีแม้ว่าโควต้าสัดส่วนรัฐมนตรีนั้นจะแบ่งให้พรรคร่วมหมดแล้วแต่ว่าจะให้ใครอยู่กระทรวงไหนดูเหมือนว่าแต่ละพรรคจะจัดสรรกันไม่ลงตัวครับทำให้โผที่ออกมานั้นก็ดูมีการเปลี่ยนแปลงกันทุกวันเลยครับ เริ่มที่ฝั่งพรรคเพื่อไทยครับมีรายงานว่านายภูมิธรรมเวชยชัยจะย้ายไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยควบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีพลเอกสุนัยประภูชเนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสุชาติตันเจริญเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายจตุพรบุรุษพัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายจักรพงษ์แสงมณีเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพรรคกล้าธรรมนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์อาจจะย้ายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วส่งนายอรรถกรสิริลัทยากรไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทนเพิ่มเติมก็คือนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการส่วนพรรคประชาธิปัตย์ขยับนายเดชอิศขาวทองไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วส่งนายชัยชนะเดชเดโชไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พรรครวมไทยสร้างชาติที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าจะไม่ขอรับตำแหน่งใดๆเพิ่มแต่ล่าสุดเห็นจะมีชื่อของนายสุชาติชมกลิ่นขยับขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา พรรคชาติไทยพัฒนาได้เพิ่มมาหนึ่งตำแหน่งครับและน่าจะส่งนายอนุชาสะสมทรัพย์มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเช่นเดียวกับพรรคชาติพัฒนาที่ปรับครม.คราวนี้ได้รัฐมนตรีมาเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งส่งนายเทวัญลิปตพัลลภกลับมาเป็นรัฐมนตรีในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ อย่างไรก็ตามครับขณะนี้พรรคร่วมรัฐบาลได้ทยอยส่งประวัติคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีใหม่ให้ทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีไปตรวจสอบคุณสมบัติจนเกือบครบทุกคนแล้วคาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะส่งชื่อทั้งหมดนั้นเข้าสู่กระบวนการในการแต่งตั้งได้ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ